ตามเข้าไป
ไม่สนแล้วครับอัดคลิปแล้วครับฮัลโหลครับวันนี้ผมเจอโปรครับ
ฮะ อะไรนะ
ดูกันสดๆนะครับโปรครับ
ไม่เบามากอะ
เดี๋ยวพี่จะส่ง GM แบนแล้วดูนะดู
User disconnected from your channel.
ไป
เห็นตัวอ้วนนี่ครับที่ผมยิงหัวไปครับ
ไป
อะไรครับ
แล้วมันปอ
พี่ถ่ายอยู่
โอเกียนแตก ยิงมันนะปืนเราปัญญาอ่อน
นี่แหละครับอยู่ข้างบนนี่แล้วครับชัดเลยครับ GM ครับแบนด้วยครับ
แล้วคนชื่อ LAWBERKER นะ
ชัดเลยครับเห็นไหมครับ GM ผมยืนตรงนี้ครับผมผ่านออกมาครับ
โปรเดินทะลุครับ ช่วยแบนด้วยนะครับ
มาแล้วนี่แล้ว สวะจริงๆเลยครับ
ไอ้พวกสว่างโป
ดูกันนะครับดูกันนะครับหนึ่งแดงครับ เต็มที่เลยครับ
ฉันชื่อ LAWBERKER สกอร์ที่หนึ่งสีแดงนะ
โอ้
Headshot. Double kill. Triple kill.
แล้วครับโป ตอนนี้โปเดินมาถึงฐานแล้วฮะ ทำไงดี พี่ไบร์ท
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ
พี่ไบร์ท อ่า
นี่ครับอีกตัวนึง สุดไม่หมดครับชัดเจนเลยครับ ดูครับยิงคู่ไม่หมดครับดูครับ
นี่ครับ
ทีนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกดอกครับ ผมมาดูให้นะครับผมมาที่3มันนะครับ เฉยๆนะครับ
นี่ครับ
Double kill.
ตรงนี้ก็ตัวนึงครับ หลายตัวจุงเบย
Double kill.
การระเบิดครั้ง มันจะมองก่อน
Headshot. Double kill.
ดูนะครับ GM ผมดูตานะครับ
Red team win.
จบแล้วครับ
ได้ห้องนะ
ประเทศห้องครับเดี๋ยวผมอัดลง YouTube ก่อนนะครับ
ไม่อยากเจอโปรแล้ว
นี่ครับ ชื่อนะครับพิมพ์ให้ผมนะครับจำได้ไหมครับ จำชื่อมันได้ไหมครับ
จำได้
พิมพ์ให้ผมหน่อยครับ ชิปมาเลยครับชิปในแคนเลยครับ ชื่ออะไรครับฮัลโหล
ครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่อนี่แหละครับ โอเค
ครับ
แป๊บนะเอ๋
อืม
ถ่ายไปมันก็ไม่แบนแล้วครับ ไม่รู้จะ ถ่ายทำเพื่ออะไรครับ อันนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กหมดเหรอครับใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเอครับ
ตัวใหญ่หมดอะ
โอเคครับ ใหญ่หมดนะครับ ได้แล้วครับ การนะครับ โอเคครับจบแค่นี้ครับ